สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณอยู่ในช่องของวอดอ Woody Dee Tae Teaw ใครที่หลงเข้ามาในช่องของวอดอช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วอดอในการทำคลิปต่อๆไปก่อนเลยนะคะ กดก่อนเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาถึงสหรัฐอเมริกานะคะว่าเพื่อนๆควรจะรีบเปิดบัญชีธนาคาร ธนาคารแบบไหนที่เหมาะกับเพื่อนๆที่สุด สถานะของเพื่อนๆสามารถที่จะเปิดบัญชีธนาคารได้ไหม วันนี้วูดดี้จะมาคุยกับเพื่อนๆให้ฟังค่ะ การถือเงินสดในอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่นิยมกันนะฮะแล้วก็การที่เราจะมีแบงค์ใหญ่ๆแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยเนี่ยนะคะบางร้านเขาก็ไม่รับนะฮะเพราะว่ามันเป็นแบงค์ใหญ่เกินไป แล้วก็มันเสี่ยงต่อการสูญหายหรือว่าตอนนี้นะคะหลังจากโควิด สิบเก้า ความปลอดภัยของเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นชิคาโกนิวยอร์กอะไรเงี้ยก็จะมีข่าวการปล้นการจี้อยู่ทุกวันนะคะดังนั้นการถือเงินสดหรือของมีค่าเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่อันตรายอยู่นะคะดังนั้น การที่เรามีธนาคารเนี่ยนะคะเราก็จะสามารถใช้บัตรเดบิตที่ธนาคารให้เรามาเพื่อมาจับจ่ายใช้สอยใช้ ซื้อของที่ตลาด grocery นะคะหรือว่าไปกินข้าวนอกบ้านหรือว่าสั่งซื้อของออนไลน์นะคะเราก็สามารถที่จะใช้บัตรเดบิตของเราเนี่ยซื้อของและทำธุรกรรมต่างๆได้อย่าง ง่ายดายนะฮะสำหรับคนที่เพิ่งมาถึงใหม่นะไม่ว่าเราจะเพิ่ง ตั้งตัวได้นะเราก็จะไม่มีรถถูกไหมดังนั้นการซื้อของออนไลน์และให้เขามาส่งถึงบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่สะดวกมากเหมือนกันนะฮะ อีกอย่างหนึ่งคือการที่เรามีบัญชีธนาคารในอเมริกาเนี่ยมันก็จะเป็นการบ่งบอกว่าเรามีถิ่นฐานอยู่ที่บ้านเลขที่นี้จริงๆนะฮะเพราะว่าในธนาคารเนี่ยจะแสดง statement นะฮะซึ่งในอนาคตเนี่ยสมมุติว่าเราจะต้องทำใบขับขี่นะฮะเขาก็จะต้องขอเอกสารยืนยันว่าเรามีสถานะตัวตนอยู่ในเมืองนี้รัฐนี้จริงๆนะฮะอย่างอิลลินอยส์นะฮะการทำใบขับขี่สำหรับโรบินฮูดหรือว่าคนที่ไม่มีเลขโซเชียลก็สามารถทำได้แต่จะต้องมีการยืนยันว่าเรามีตัวตนและมีพำนักอยู่ในอิลลินอยส์เนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี มีคนหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเป็นโรบินฮูดแล้วไม่มีโซเชียลแล้วก็วีซ่าขาดแล้วยังเปิดบัญชีธนาคารในอเมริกาได้ไหมวอดออยากจะมาให้คำตอบว่าเปิดได้นะคะวอดอเคยคุยกับเจ้าหน้าที่เชสที่ แอล เอ นะคะเขาถามถามว่าเออถ้าเป็นโรบินฮูดเปิดได้ไหมเขาก็บอกว่าเออมันเปิดได้นะเพราะว่า you ต้องเข้าใจว่าธนาคารเนี่ยมีไว้เพื่อเก็บเงินในที่ที่ปลอดภัยการถือเงินสดมันอันตรายมากนะคะดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าการที่เราจะเปิดบัญชีธนาคารได้เนี่ยเราจะต้องมีพาสปอร์ตค่ะดังนั้นพาสปอร์ตไทยของเราเนี่ยนะคะก็ยังสามารถที่จะเปิดบัญชีธนาคารได้นะคะแล้วก็เขาก็เลยบอกอีกว่าเนี่ยจะต้องมีเอกสารใบรับรองว่าเราอ่ะมีชื่อที่อยู่ณบ้านเลขที่นั้นๆนะคะอาจจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ บางธนาคารก็อาจจะไม่ขออะไรเลยก็ได้นะคะอาจจะขอแค่พาสปอร์ตของเราอย่างเดียวนะคะแล้วก็เงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชีธนาคารของธนาคารเหล่านั้นนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าธนาคารในอเมริกามีอะไรบ้างและเพื่อนๆควรจะเลือกธนาคารอะไรที่เหมาะกับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยววันนี้วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ธนาคารในอเมริกาก็มีอยู่ สาม แบบใหญ่ๆนะฮะ อันดับแรกก็คือธนาคารระดับชาติ อันดับสองก็คือธนาคารระดับภูมิภาคนะฮะ และอันดับสามก็คือธนาคารออนไลน์ ธนาคารระดับชาติเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นธนาคารใหญ่โตนะคะ ที่มีอยู่ทั่วทุกรัฐในสหรัฐอเมริกานะคะ เราจะมองเห็นภาพเช่นพวก Chase Wells Fargo Citibank นะฮะ หรือว่า Bank of America ธนาคารเหล่านี้เขาก็จะมีอยู่ทั่วทุกรัฐเลยนะคะ ส่วนธนาคารระดับเล็กๆนะคะ อย่างชิคาโกเราก็จะเห็นพวก Wintrust ที ซี เอฟ พี เอ็น ซี นะคะ ธนาคารเล็กๆเหล่านี้ก็จะเป็นธนาคารที่มีอยู่เฉพาะเมืองชิคาโกเท่านั้น หรือว่าเฉพาะรัฐใน Midwest หรือว่าเฉพาะในอิลลินอยส์เท่านั้นนะคะ และอันดับสามก็จะเป็นธนาคารที่ Woody ชอบที่สุดคือธนาคารออนไลน์ เช่น Capital One สามร้อยหกสิบ Ally Shrimp นะคะ ธนาคารเหล่านี้ คนที่มาเพิ่งมาแล้วไม่มีโซเชียลนะ ธนาคารระดับใหญ่ระดับชาติเนี่ยเขาอาจจะต้องขอเอกสารมากมายเพื่อยืนยันตัวตนของเรานะคะ อาจจะขอเลขโซเชียลซึ่งพอเราไม่มีโซเชียลเนี่ยเราก็ต้องไปทำ ไอ ที number นะคะ หรือว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะขอ ไอ ที number ได้ บางทีเราก็ต้องเอาพวก บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ไป แล้วธนาคารใหญ่ๆเหล่านี้บางทีเขาก็อาจจะปฏิเสธนะฮะ หรือว่าเขาอาจจะรับอย่างของประสบการณ์วอดอเนี่ย ตอนที่วอดอเพิ่งมาถึงอเมริกาใหม่ๆ วอดอยังไม่มีโซเชียล วอดอไปสาขานี้ของ Chase เขาปฏิเสธเลย แต่เขาบอกว่า you ไม่มีโซเชียลฉันขอไม่เปิดละกัน เพราะว่ายุ่งยากสำหรับเขานะฮะ วอดอก็เลยไปอีกสาขาหนึ่ง ซึ่งเขาก็บอกว่าเออไม่เป็นไร you มีเอกสารทุกอย่างครบแล้ว you แค่มาอัปเดตโซเชียลกับฉันทีหลังละกัน เขาก็เปิดให้นะคะดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับสาขา ขึ้นอยู่กับรัฐ ขึ้นอยู่กับเมืองว่าเขามีความยืดหยุ่นขนาดไหน ขึ้นอยู่กับ manager ของสาขานั้นๆว่าเขาอนุญาตให้คนที่มีเอกสารพร้อมไม่พร้อมเปิดได้อย่างไรนะคะ ยังไงก็ถ้าใครอยากจะเปิดบัญชีธนาคารนะคะ อย่างพวก Chase Wells Fargo อะไรอย่างเงี้ย พวกธนาคารใหญ่ๆนะ ก็ต้องพึงระวังว่าเขาอาจจะปฏิเสธการเปิดบัญชีธนาคารของเรานะคะ ซึ่งธนาคารเหล่านี้ข้อดีของเขาก็คือว่ามันมีสาขาหลากหลายมากมายนะคะ อย่าง Chase เนี่ยมีอยู่ทั่วทุกมุมเลยในชิคาโกในนิวยอร์กเนี่ย Chase มีเยอะมากนะคะ แล้วเขาก็มีเทคโนโลยีในการที่เราทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ย เช่นแอปพลิเคชัน พวกเครื่องตู้ เอ ที เอ็ม อะไรเงี้ย เขาจะแบบมีจะมีเทคโนโลยีที่มันแบบดูเลิศดูทันสมัยนะฮะ สะดวกมากสำหรับเรา แล้วก็มันมีการบริการที่ดีมากนะคะ เช่นอย่างของ Chase เนี่ยมีการทำ notarize สามารถที่จะประทับเอกสารได้อะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีการบริการต่างๆมากมายนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราทำงานรับเงินสด เราสามารถที่จะถือเงินเนี่ยเหล่านี้ไปใส่ตู้ เอ ที เอ็ม ใกล้บ้านเราได้ทุกวัน ข้อเสียของเขานะคะก็คือว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมที่แพงนะฮะ อย่าง Chase อย่าง Wells Fargo อย่าง Bank of America เขาจะมีค่าเงินขั้นต่ำ อย่างของ Chase ที่ Woody เคยทำเนี่ยคือว่าต้องมีเงินขั้นต่ำ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญสำหรับเราที่จะไม่เสียค่าธรรมเนียมรายเดือน สิบสอง เหรียญต่อเดือนนะฮะสมมุติว่าวันหนึ่งเรามีเงินไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเขาก็จะตัดแหละว่าเราต้องเสียค่าธรรมเนียมนะ สิบสอง เหรียญ สำหรับคนที่เพิ่งมาเริ่มต้นชีวิตในอเมริกาเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเนี่ยสำหรับวูดดี้คิดว่ามันเยอะมากนะฮะก็เลยว่าเออเนี่ยเป็นข้อเสียของธนาคารระดับชาติ เขาเนี่ยมีค่าธรรมเนียมที่แพงที่การ waive ค่าธรรมเนียมไม่เก็บค่าธรรมเนียมนะคะอย่างเช่นจะต้องมีเงินไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญหรือว่าเราเป็นนักเรียน หรือว่าเราจะมี direct deposit จากที่ทำงานของเราสองเช็คไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย นะคะ หรือว่ามีการรูดการ์ดเนี่ยห้าครั้งต่อเดือนนะคะ ซึ่งในธนาคารเหล่านี้เพื่อนๆก็ต้องไปดูว่าเขาเนี่ยมีเงื่อนไขอย่างไรนะคะ เพื่อให้เราไม่ถูกค่าปรับค่าธรรมเนียมในรายเดือนต่อต่อเดือนนะคะ สิบสอง เหรียญในวอร์ดอนเนี่ยคิดว่าเยอะนะคะ ในการที่เราจะฝากเงินกับธนาคารเหล่านี้ แล้วยังมาเก็บเงินเราค่าฝากเงินอีกอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าไม่โอเคนะคะ แต่ถ้าใครรวยนะคะ แล้วมีเงินเกิน พันห้าร้อยวอดอก็แบบไม่ห้ามค่ะ ไปได้เลยนะคะ ธนาคารเหล่านี้ถือว่าสะดวกค่ะ สมมติว่าเพื่อนๆเคยอยู่นิวยอร์ก เพื่อนๆมี Chase แล้ววันหนึ่งเพื่อนๆจะต้องย้ายไปอยู่แคลิฟอร์เนียอย่างเงี้ย ไปอยู่ แอล เอ อย่างเงี้ยเขาก็ยังมี Chase อยู่ที่นั่นนะซึ่งมันก็ยังสะดวกอ่ะ เออ เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปปิดบัญชีธนาคาร สามารถที่จะกดเงินแล้วก็โอนเงินอะไรเงี้ยได้อย่างง่ายสะดวกอ่ะ เออ ก็เลยนี่ก็เป็นข้อดีของธนาคารระดับชาตินะคะ ส่วนธนาคารระดับภูมิภาคนะคะ ก็คือธนาคารท้องถิ่นที่มีขนาดเล็กลงมาหน่อยนะคะ อย่างชิคาโกก็จะมี ที ซี เอฟ พี เอ็น ซี นะคะ Wintrust Albany อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ธนาคารท้องถิ่นข้อดีของเขาก็คือเขาจะมีค่าธรรมเนียมรายเดือนเนี่ยน้อยมากหรือไม่มีเลยนะคะ เช่น ที ซี เอฟ นะคะ เพื่อนของ Woody ก็ไปเปิดบัญชีธนาคารนะคะ เขาใช้แค่พาสปอร์ตเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องเปิดทั้ง checking และ saving นะคะ ถึงจะไม่ต้องเสียเงินค่าธรรมเนียมรายเดือนนะคะ ทั้งหมดก็แค่ สองร้อย เหรียญในการเปิดบัญชีนะคะสำหรับคนที่เพิ่งมาตั้งต้นตัวเองอยู่ที่อเมริกาวอดอคิดว่ามันเป็นธนาคารที่โอเคระดับหนึ่งเลยนะคะ ดังนั้นไม่ว่าเพื่อนจะอยู่รัฐไหนนะคะ ก็ลองไปดูว่ารัฐรัฐนั้นเมืองเมืองนั้นมีธนาคารท้องถิ่นอะไรที่มีค่าธรรมเนียมที่ถูกไหมนะคะ ซึ่งข้อดีเหล่านั้นก็คือจะทำให้เราอะสามารถที่จะเออเปิดบัญชีธนาคารได้และเก็บเงินของเราไว้ในสถานที่ที่ปลอดภัยนะคะ แต่ข้อเสียก็คือว่าถ้าถ้าวันหนึ่งเพื่อนๆน่ะต้องย้ายเมืองไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของอเมริกานะคะ อาจจะไม่มีธนาคารนั้นรองรับการทำธุรกรรมนะคะ อีกอย่างหนึ่งธนาคารเหล่านั้นก็อาจจะมีเทคโนโลยีในการที่เราจะทำธุรกรรมทางการเงินแอปพลิเคชันของเขาอาจจะไม่สวยหรูเท่า Bank of America เท่ากับ Chase นะคะ อันนั้นก็เป็นข้อเสียของธนาคารเล็กๆเหล่านี้นะคะ ส่วนต่อมาที่ Woody อยากจะขอแนะนำก็คือธนาคารออนไลน์ค่ะ ธนาคารออนไลน์นี่นะคะจะเป็นธนาคารที่เขาไม่มีตัวตนอยู่ในเมืองนั้นมากเท่าไหร่นะคะ ธนาคารออนไลน์เหล่านี้เขาจะมีค่าธรรมเนียมที่ถูกมากและแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการเปิดบัญชีธนาคารนะคะข้อดีของเขาก็คือว่าค่าธรรมเนียมจะถูกมาก ไม่มีค่าขั้นต่ำนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดได้ง่ายนะคะ ถ้ามีแค่ ไอ ดี และ Social นะคะ แล้วก็จะต้องมีธนาคารหลัก เช่นของ Woody ตอนเปิดเนี่ย Woody มี Chase อยู่ใช่ไหม Woody ก็ไปเปิดธนาคารออนไลน์ของ Capital One สามร้อยหกสิบ เวลาเราเปิดเนี่ยเขาก็จะดึงเงินจาก Chase เข้าไป Capital One สามร้อยหกสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ อันนี้ก็จะ จะบอกว่าทำไมวูดดี้ถึงแนะนำธนาคารออนไลน์แล้วก็หันมาใช้ธนาคารออนไลน์อย่างจริงจังนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะคะธนาคารเชสเนี่ยตอนที่วูดดี้มีเนี่ยวูดดี้เสียค่าธรรมเนียมรายเดือน เพราะว่าวรมีเงินไม่ถึง พันห้าร้อย เหรียญนะ พอเรามาทำธนาคารออนไลน์เนี่ยเออเรามีเงินเท่าไหร่เขาก็ไม่คิดค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะ อันดับสองก็คือว่าเขามี พวก interest ขึ้นมาด้วยนะเรามีเงินอยู่ไม่ถึง พัน เหรียญเนี่ยแต่ interest ให้เรามา สิบ เซนต์ ยี่สิบ เซนต์ซึ่งเทียบกับ Chase แล้วเนี่ยเมื่อก่อน Woody มีเป็นหมื่นเหรียญแต่ Chase ให้มา หนึ่ง เซนต์ สอง เซนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคือว่าธนาคารออนไลน์เนี่ยเขาจะให้ interest ที่สูงมากนะคะแล้วอันดับสามที่ Woody ชอบก็คือว่าบางทีเราทำทำธุรกรรม foreign transaction เนี่ยคือการเป็นรูดต่างประเทศเนี่ย มันก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมหรือว่าเสียก็เสียน้อยนะคะอย่างเช่นตอนนั้นจอร์จไปเที่ยว ญี่ปุ่นจอร์จก็ไปรูดที่ญี่ปุ่นนะคะ Capital One สามร้อยหกสิบ ไปรูดที่นั่นไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆเลยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เออรู้สึกประทับใจตรงนี้นะคะก็เดี๋ยววอดอจะลองไปรูดที่เมืองไทยนะคะดูว่าจะเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่เดี๋ยววอดอจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าโอเคไหมนะคะ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ Capital One สามร้อยหกสิบเนี่ยเขามี สาขาอยู่ในชิคาโกเนี่ยประมาณสาม สาม สามสาขานะคะแล้วในนั้นเขาก็จะมีร้านกาแฟแล้วเราเป็นคนชอบทานกาแฟมากนะกาแฟก็จะถูกลงครึ่งราคานะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีของ Capital One สามร้อยหกสิบนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า Capital One สามร้อยหกสิบเนี่ยมันก็จะมีทั้งออนไลน์แล้วก็มีตัวธนาคารอยู่ตามเมืองใหญ่ๆอยู่แล้วนะคะดังนั้นก็มันก็ไม่เป็นการยากในการที่เราจะทำธุรกรรมทางการเงินนะคะอย่างในชิคาโกเนี่ยก็อาจจะมีอยู่แค่สามสาขาถูกไหมวดก็ข้อเสียของวดก็คือต้องเดินทางไป downtown หรือว่าไปเลควิวเพื่อที่จะเอาเงินเงินเงินสดเนี่ยไปเข้าธนาคารนะคะซึ่งก็เป็นการยากนะแต่วดจะฝากเงินเนี่ยกับจอร์จไปใส่ที่เชสแล้วก็ส่งเงินจากเชสเข้ามาแบงก์ของวอดอนะคะอันนี้ก็จะเป็น เคล็ดลับของวอดอนะคะบางคนก็คิดว่าอาจจะเป็นการ ยากลำบากนะคะแต่ว่าถ้าเราคิดว่า แบงก์ออนไลน์เนี่ยมันไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆเนี่ยมันก็เป็นแบงก์แบงก์หนึ่งที่เราควรจะเก็บเอาไว้เออมาพิจารณาว่าเอ้ยมันอาจจะให้ประโยชน์กับเราสูงสุดถูกไหมอืมวูดดี้ถ้าเพิ่งมาถึงอเมริกาใหม่ๆเลยนะคะแล้ววูดดี้มีเงินอยู่น้อยแล้ววูดดี้คิดว่าเออวูดดี้สมมติมาอยู่ที่ชิคาโกอะไรอย่างเงี้ยนะว่าเราก็คงจะเลือกธนาคารที่เป็นเอ่อระดับท้องถิ่นอะไรเงี้ยนะคะที่เขาไม่เอ่อเข้มที่เขาไม่เข้มข้นหรือว่า strict เรื่องเอกสารของเรามากนะคะแล้วก็ใช้เงินในการเปิดบัญชีธนาคารน้อยที่สุดนะคะแล้วก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆธนาคารท้องถิ่นเนี่ยวดคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด สำหรับคนที่เพิ่งมาถึงอเมริกาค่ะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของวอดอนะคะส่วนเพื่อนๆที่อยู่รัฐอื่นหรือว่า มีความคิดเห็นที่แตกต่างอะไรยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยข้างล่างเลยนะคะ วูดดี้ก็หวังว่าเพื่อนๆ คงจะเลือกธนาคารที่เหมาะสมกับตัวเองและให้ผลประโยชน์กับเพื่อนๆ ได้มากที่สุดเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่กำลังจะมาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ไม่ว่าจะมาเรียนหรือว่ามาทำงานวดอก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บาย